สำหรับ อี พี นี้ขอนำเอาประเด็นสำคัญในพระไตรปิฎกมาศึกษาวิเคราะห์ เรื่องการทำความชั่วโดยอ้างความจำเป็นต้องเลี้ยงดูมารดาบิดา บุตร ภรรยา บริวาร เป็นเรื่องราวระหว่างการสนทนาของพระสารีบุตรกับธนัญชานิพราหมณ์ ปรากฏในธนัญชานิสูตร สุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาส เหตุการณ์เกิดขึ้นณพระนครราชคฤห์ พระสารีบุตรเข้าไปบิณฑบาต และได้พบธนัญชานิพราหมณ์ เป็นผู้มั่งคั่งในเมืองราชคฤห์ หลังจากพระสารีบุตรเข้าไปบิณฑบาตในเมือง หลังจากท่านได้ฉันอาหารเสร็จ พระสารีบุตรได้นั่งพักใต้ต้นไม้ และเชื้อเชิญให้ธนัญชานิเข้ามาสนทนาด้วย ความจริงพระสารีบุตรกับธนัญชานิพราหมณ์ได้รู้จักกันมาแล้ว พระสารีบุตรทักทายธนัญชานิพราหมณ์ว่า ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ท่านยังตั้งมั่นอยู่ในธรรมอยู่หรือไม่ ธนัญชานิพราหมณ์กล่าวว่า ท่านธรรมเสนาบดีผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่ประมาทในชีวิต เพราะต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง เช่น การเลี้ยงดูพ่อแม่ ภรรยา ลูก และคนรับใช้ การบวงสรวงเทวดา และสนองงานราชการ แม้บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ก็ต้องทำ เพราะต้องรับผิดชอบมารดาบิดา ภรรยา บุตร และบริวาร พระสารีบุตรจึงตั้งคำถามว่า หากบุคคลทำกรรมไม่ดีเพื่อเลี้ยงคนเหล่านี้ จะหลุดพ้นจากผลกรรมชั่วได้หรือไม่ ธนัญชานิพราหมณ์บอกว่า ย่อมหลุดพ้นไม่ได้ แต่เพราะมีความจำเป็น เลยจำเป็นต้องทำ พระสารีบุตรถามทีละประเด็น ประเด็นว่า หากทำกรรมไม่ดี เพราะต้องเลี้ยงมารดาบิดา บุตร ภรรยา และบริวาร บุคคลจะรอดพ้นจากนรกได้หรือไม่ ธนัญชานิพราหมณ์ตอบอย่างมั่นใจว่า เป็นไปไม่ได้เลย ผลกรรมตามทันเสมอ ไม่ว่าผู้กระทำจะมีข้ออ้างใดก็ตาม พระสารีบุตรใช้วิธีการถาม แล้วให้ธนัญชานิพราหมณ์ตอบคำถาม โดยการถามให้พราหมณ์ตอบได้ทางเดียว เป็นการสร้างมโนสำนึกให้เกิดขึ้นแก่ธนัญชานิพราหมณ์ว่า การเลี้ยงมารดาบิดา ภรรยาและบุตร บริวาร หรือการสนองงานของราชการ บ้านเมือง ไม่จำเป็นต้องสร้างกรรมชั่ว เพราะความเดือดร้อน เพราะการกระทำชั่ว ย่อมส่งผลในภายหลัง ไม่มีที่กำบังหรือที่หลบหนีจากผลแห่งกรรมชั่ว แม้จะอ้างทำเพื่อบุคคลอื่นก็ตาม ตราบใดที่กรรมชั่วยังไม่ส่งผล บุคคลนั้นก็ยังมองว่ากรรมชั่วไม่มีหรือไม่มีผล แต่เมื่อใดกรรมชั่วส่งผล เขาย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมชั่วที่ตนได้กระทำลงไป ย่อมยังตนเองและครอบครัวเดือดร้อนในภายหลัง เมื่อผลแห่งกรรมชั่วส่งผล ธรรมะที่นำให้ชีวิตสงบสุขแท้จริง ไม่ขัดกับความรับผิดชอบ หากบุคคลใช้ปัญญาเลือกทางที่สุจริต เลือกสัมมาอาชีวะในทางที่ชอบ จากการสนทนาธรรมในครั้งนี้ทำให้ธนัญชานิพราหมณ์เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต่อมาธนัญชานิพราหมณ์เกิดอาการป่วยหนัก และได้เชิญพระสารีบุตรไปเยี่ยม พระสารีบุตรถามเรื่องสภาวะการเจ็บป่วย และแนะนำให้พิจารณาว่า สถานที่เกิดที่ดีควรเป็นอย่างไร จากนรก สัตว์เดรัจฉาน ภูต มนุษย์ และเทวดา ธนัญชานิน้อมใจสู่พรหมโลก พระสารีบุตรจึงแสดงพรหมวิหารสี่ว่าเป็นทางสู่ความเป็นพรหม วิหารทั้งสี่เป็นสหายกับพรหม เมื่อจบการแสดงธรรม พระสารีบุตรเทศนาให้พราหมณ์วางจิตของธนัญชานิไว้ในพรหมโลกชั้นต่ำ ธนัญชานิพราหมณ์ได้ทำการละไปรับผลบุญอยู่ณสวรรค์ชั้นพรหมโลก ในตอนนี้น่าสนใจตรงที่พระสารีบุตรให้ธนัญชานิระลึกถึงความดีก่อนที่จะเสียชีวิต ทำให้จิตใจผ่องใสก่อนจะสิ้นใจ ดังพระพุทธดำรัสที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสอนว่า จิตเต สังกิลิเถ ทุกขติ ปาติกังขา มนุษย์ที่ทำจิตให้สงบก่อนทำกาละ ย่อมมีสุคติ ย่อมมีภพภูมิที่ดี เป็นไปในเบื้องหน้าเช่น สวรรค์ และมนุษย์ ส่วนภพภูมิอื่นๆต่ำกว่าสวรรค์ และมนุษย์ เรียกว่าทุกขติ มีสัตว์เดรัจฉาน อบาย นรก ย่อมเป็นไปแก่บุคคลผู้มีจิตเศร้าหมอง เรื่องนี้สอนให้เราให้ความสำคัญจิตก่อนตายสำคัญมาก การไม่ประมาทในการใช้ชีวิตฆราวาสไม่ใช่แค่การทำหน้าที่ แต่ต้องมีสติ ว่ากรรมชั่วแม้มีเหตุผล ก็ยังให้ผล คนที่สร้างกรรมชั่วมากๆจนเป็นอุปนิสัย ก่อนจิตจะดับ เป็นเรื่องยากที่จะสร้างให้จิตสงบก่อนเสียชีวิต กรรมชั่วจะคอยรบกวนจิตใจ เรื่องของธนัญชานิพราหมณ์มีความคล้ายคลึงกับธรรมิกะอุบาสกที่ก่อนจะเสียชีวิต นิมนต์ให้พระสงฆ์มาสวดมนต์ให้ฟัง มีเทวดาจากชั้นต่างๆมาเชื้อเชิญให้ไปอยู่ในสวรรค์ของตน จนทำให้ตนเสียสมาธิในการฟังธรรม จึงได้บอกให้เทวดาหยุดเถียงกัน บอกว่าท่านจึงหยุดก่อน เหล่าพระสงฆ์คิดว่าท่านธรรมิกะอุบาสกบอกให้ตนหยุดสวด ธรรมะไม่ได้ขัดแย้งกับการอยู่ในโลก หากเลือกทางสุจริตในการเลี้ยงดูและดำรงชีวิต การใช้พรหมวิหารสี่ไม่เพียงแต่เป็นแนวปฏิบัติเชิงเมตตา แต่ยังเป็นมรรควิธีสู่ภพภูมิอันประเสริฐ ปลายทางคำสอนในพระพุทธศาสนา ทำชีวิตปัจจุบันให้ดี ในวันนี้เพราะวันนี้คือรากฐานของอดีตและอนาคต ไม่ใช่เพียงแต่ในชีวิตนี้ แต่ยังหมายถึงภพภูมิอื่น เมื่อละอัตภาพนี้ไปยังภพภูมิอีกด้วย จากเรื่องนี้เราจะได้ศึกษาเรื่องภพภูมิในพระพุทธศาสนา สิ่งที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อได้สองภพคือ มนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน ส่วนอีกสามภพภูมิ คือสิ่งที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตาเนื้อ คือเทวดา นรก และอบาย แต่ในพระพุทธศาสนาท่านมีแนวทางในการพิสูจน์เรื่องเหล่านี้ก็คือ การฝึกสมาธิจนจิตสงบ ได้ฌานสมาบัติชั้นสูง ก็สามารถพิสูจน์เรื่องนี้ได้ แต่ก็ถือเป็นเรื่องยากที่คนปุถุชนจะทำได้ เพราะต้องใช้ความเพียรมากในการพิสูจน์ แต่ก็ไม่เหลือวิสัยที่จะทดลองปฏิบัติ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ